สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยในวันหยุดวันอาทิตย์นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะต้นกะเพราค่ะ ปุยจะพามาดู สวนเล็กๆของ เจ๊ปุย สะใภ้เยอรมันนะคะ ไม่มีอะไรมาก นะคะ ผักเผือกก็ไม่มีเยอะนะคะนี่ค่ะ แต่ว่าก็มีแต่กะเพราเพราะว่าปุยมีแต่กะเพรานะคะเพื่อนๆกะเพรานี่ก็มีประโยชน์มากมายนะคะ เป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เล็กน้อยค่ะ นี่เป็นผักชีฝรั่งค่ะ ซื้อมาจากร้านไทยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆปุยก็จะมาแยก กระเพราออกนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเตรียมดินก่อนนะคะ ดินนี่ปุยก็ซื้อมา จากซุปเปอร์มาร์ทนะคะ แล้วเราก็ เตรียมกระถางนะคะ ปุยก็จะใช้เป็นของปุยก็จะ กะเพราก็จะ ติดติดกันนิดนึงค่ะ เพราะว่าเรามีกระถางน้อยนะคะ ก็ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ส่วนดินก็ใช้ดินสำหรับปลูก พืชผักสวนครัวนะคะ ที่เขาเขียนไว้หรือว่ามีรูปติดไว้นะคะ ปุยก็จะ ทำสวนเล็กๆของปุยที่ระเบียงนะคะ ก็ ปีนี้มีเวลา อยู่ ก็เลยได้ ปลูกกะเพรานะคะ พอดีมีเมล็ดกะเพราเหลืออยู่นะคะ ก็เลยเอาไปหว่านๆลง แล้วทีนี้มันก็ ขึ้นเยอะมากค่ะ อันนี้ส่วนนี้ก็แบ่งให้พี่สาวไปแล้ว แล้วก็ที่เหลือก็ เอาไว้เองนะคะ ก็มาดูกันว่ามันจะโตแค่ไหน นี่ค่ะเพื่อนๆ ปุ้ยก็ ค่ะพอแยกกะเพราแล้วก็รดน้ำนิดนึงค่ะ เพื่อให้ ความชุ่มชื้นกับ ต้นกะเพราของเรานะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆ สวน เล็กๆของเจ้ปุยนะคะ ก็มีแต่กะเพรานี่แหละค่ะ ก็กินกะเพรากัน ไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ กะเพรา สะใภ้เยอรมันนะคะ ปุย ก็หวังว่ามันจะเจริญเติบโตนะคะ ไม่มี แมลงมากินซะก่อนนะคะ บางทีก็แมลงเยอะแยะเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนนี่เห็นไหม ต้นกะเพราของเจ้ปุยสะใภ้เยอรมันนะคะ แยกแล้วเรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็ที่ไม่แยกค่ะ ก็ปล่อยมันไว้อย่างนี้ละค่ะเพื่อนๆ ปล่อยให้เขาอยู่แบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ปุยก็ ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ เป็นกำลังใจให้เจ้ปุยสะใภ้เยอรมันนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ